เตรียมงานรับวันแม่พรุ่งนี้ค่ะ เป็นหัวแม่ครัวหัวปลาด้วยค่ะ พี่ๆเพิ่นไปซื้อของอยู่ค่ะ เพิ่นสั่งว่าให้ต้มน้ำปลาแดกนัวๆท่า เพิ่นสิมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเด้อค่ะ หน้าที่คุณครูก็คือใส่ปลาร้ากับเกลือไว้ท่าเพิ่นค่ะ อย่างอื่นรอเพิ่นมาจัดการ เดี๋ยวเพิ่นกลับมาก่อนนะคะ จะถ่ายน้ำข้าวปุ้นแบบแซ่บๆให้ดูค่ะ
ครูบ่ได้ไปตลาดนำเพิ่นเนาะค่ะ คุณครูก็ติดไปงานสีดำเนาะ กลับมาครูเลยเมื่อยเนาะค่ะ ก็เลยว่าหนูบ่ไปนำเด้อพี่ เพิ่นเลยว่าคันบ่ไปก็ต้มน้ำท่าพี่เด้อ อันนี้คุณพี่นะคะ พิธีกรสุดหล่อประจำโรงเรียนเราค่ะ ที่ของคุณครูก็คือต้องต้มน้ำค่ะ
แล้วค่ะ คณะไปซื้อของกลับมาแล้วนะคะ คุณครูต้มปลาแดกนัวๆไปแล้วค่ะ คณะไปซื้อของมาแล้วค่ะ
มาดูนะคะเป็นครัวปลานะคะ
ฮะ เอ้า เขาไม่กลัวให้เหรอ เออ ผิดพรบคอมนะคะ เก็บหน้าลงค่ะ ให้อย่าให้ผิดพรบคอมนะคะ เก็บหน้าลงค่ะ คณะซื้อปลามาแล้วค่ะ
ก็ได้เนื้อมาพร้อมนะคะ เพิ่นก็โชว์นะคะ
ปลาก็ไปซื้อมาก็ได้แบบบ่คั่วมาค่ะ เบิ่งสุดคัก สุดคักสุดแน่ คุณครูต้องแบบเป๊ะทุกอย่างนะคะ ต้องทำเป็นทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยวเด้อเก็บขึ้นเลย อากันเกลียด
สะอ่อนค่ะ สะอ่อน
เข้าแข่งขันใหม่มึก
พี่จูนเอามาใส่หรือยก
ครูบ่ตัดเสียงบางช่วงเนาะค่ะ อยากให้ฟังว่าความน่ารักที่พวกเราอยู่ด้วยกันค่ะ อบอุ่นค่ะ
มี เอฟ ซี
ปลาลงไปจ้า ใส่ปลาลงไปแล้วนะคะ ข้างนอกเพิ่นก็ปอกหอม
จ้า ไก่สองกีบแล้วด้วยเนี่ย มึงเอาสองโล
ผักนะคะ คุณครูสิได้เป็นคนลงมือค่ะ ผักเนาะค่ะเนาะ อันนี้พี่เพิ่นปอกเสร็จแล้วรอเอาไปคั่วว่าซั้นค่ะ พี่เพิ่นว่า อันนี้ก็คือรับหน้าที่หั่นผักไปค่ะ คุณครูเนาะค่ะเนาะ หน้าที่ไม่หนัก
หนูกลัวเรื่องสองเพลง
แต่ว่าก็เฮ็ดได้ค่ะ <laughs> ย่างไปย่างมาเนาะ ถ่ายคลิปให้หมู่
เดี๋ยวจนหอดบ่เห็นถ้วย
แล้วก็เป็นกำลังใจกันค่ะ ช่วยกันคนละเล็กละน้อยเนาะ
ฮะฮะ อันนี้
ช่วยกันไปค่ะ คุณครูก็หั่นผักค่ะ หั่นผัก หั่นถั่วค่ะ ก็มาคั่วเครื่องเนาะค่ะ คุณครูก็มาคั่วเครื่องเนาะ พี่เพิ่นก็บอกให้มาคั่วเครื่องช่วยเพิ่นเนาะ เพิ่นยากเฮ็ดงานเอกสารว่าซั้น ให้ตักปลาออกมาตั้งไว้ให้มันเย็นเนาะค่ะ ตั้งไว้ให้เย็นแล้ว อันนี้ฝีมือคุณครูนะคะ หั่นผักค่ะ แล้วก็พี่เพิ่นก็ปั่นเนื้อปลาเก็บไว้ผัดมื้ออื่นเนาะค่ะ ก็ค่อยสิมาเฮ็ดมื้ออื่นเช้าค่ะ พรุ่งนี้เช้าเจอกันนะคะ น้ำข้าวปุ้นอร่อยอร่อยค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จสิ้นจ้ะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ กลับบ้านได้ค่ะ
ได้อยู่ค่ะ
พรุ่งนี้รอมาชิมข้าวปุ้นฝีมือคุณครูนะคะ คุณครูจูนค่ะ บ่แม่นคุณครูสวยดอก คุณครูจูนเด้อค่ะ